หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสาม บาท ห้า สตางค์นะครับ ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงเวลาเหมือนเดิมเลยนะครับ แอปนี้จ่ายดีมากนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน อี พี ถอนเงินนะครับ อัปเดตการถอนเงินในแอป youpik นะครับ ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยก็เป็นการทำเงิน เจ็ด วันของผมนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ ก็เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอเปิดเรื่องด้วยนะครับ โปรโมชั่น Youpiker ก่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากเป็น Youpiker ในช่วงนี้เนี่ย ก็เรียกว่าจัดเต็มยาวๆกันไปเลยยันสิ้นเดือนนะครับ ก็เริ่มต้นแค่ สี่เก้าเก้า เท่านั้นเองก็ได้เป็น Youpiker แล้วนะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาซื้อในราคา สี่เก้าเก้า เพื่อปลดล็อกรหัสเราเป็น Youpiker ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้ แต่ว่าสินค้ามันจะคนละตัวกันนะครับ ถ้าหากใครยังชื่นชอบสินค้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อยู่ ก็สามารถซื้อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้เช่นกันนะครับ แต่อันนี้คือมีโปรสำหรับคนที่งบน้อยกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็สามารถเป็น Youpiker ได้นะครับ อ่า ออกมานะครับ เราเข้าป้ายนี้นะครับ ป้าย สี่เก้าเก้า นี้นะครับ ถ้าใครมาที่หลังมันอาจจะหมด หรืออาจจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าคือมีโปรเมื่อไหร่มันจะขึ้นตรงนี้ประจำเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูการถอนเงินอัปเดตกันในสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ ส่วนวิดีโออื่นนะครับ วิธีสอนปลดล็อกนะครับ เป็น Youpiker นะครับ ก็คือง่ายๆ เราแค่เป็นลูกค้าในหมวด youpik Choice หนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็มีโปรตามที่ผมแจ้งไว้นะครับ ใครที่ซื้อออนไลน์เป็นอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถทำได้เลย แต่ว่าใครที่ยังไม่คล่องหรือว่าอาจกลัวว่าอาจจะทำผิดอะไรประมาณนี้นะครับ ผมมีวิดีโอทำไว้ใต้คลิปนี้ละนะครับ ไปศึกษาทำตามเปิดเป็นตัวอย่างเพื่อทำตามได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูยอดเงินกันเลยนะครับ ว่าถอนเงินไปเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือสัปดาห์นี้นะครับ อันล่าสุดที่ผมได้รับเงินนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสาม บาท ห้า สตางค์นะครับ อันนี้ผมได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการทำเงิน เจ็ด วันตั้งแต่วันที่สิบ วันที่ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด นะครับ นับเป็นหนึ่งรอบนะครับ อ่า ก็คือ youpik เขาจะนับเป็นรอบอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นรอบก่อนๆที่ได้รับมาแล้วนะครับ คือยอดถ้าเป็นสีแดงแบบนี้ คือเราจะได้รับเงินในวันพุธถัดไป ก็คือพุธถัดไปก็คือวันวันพุธที่ผ่านมานี่เองนะครับ ส่วนรอบอื่นๆนี่คือได้รับหมดแล้วนะครับ ส่วนยอดสีเทาข้างบนคือรอบปัจจุบันต้องเก็บให้ครบก่อน จนถึงวันอาทิตย์แล้วก็จ่ายวันพุธหน้า วนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูธนาคารกันว่ายอดนี้เนี่ยมีเข้าหรือเปล่า หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสาม บาท ห้า สตางค์นะครับ ก็ใช้เป็นธนาคารเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็เป็นยอดเงินนี้เลยนะครับ รับโอนนะครับ ตอนประมาณตีสองวันที่สิบห้านะครับ อ่า หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสาม บาท ห้า สตางค์นะครับ ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงเวลาเหมือนเดิมเลยนะครับ แอปนี้จ่ายดีมากนะครับ ก็ได้รับเรียบร้อยนะครับ กดดูได้นะครับแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นในแอปจริงๆนะครับ ส่วนข้อมูลตัวอื่นนั้นผมขอปิดไว้ เพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของผมนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปในการแอปในแอปกันต่อเลยนะครับ ก็ตามที่บอกเลยแอปนี้เนี่ยหายห่วงเรื่องการจ่ายเงินได้แน่นอน เพราะว่าทางแอปเนี่ยเขาเป็นแอปในเครือของแอป Lazada ด้วย อย่างที่รู้กันเนี่ย Lazada เนี่ยเขาแอปใหญ่อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่เขามีแอปแยกขึ้นมาเพราะว่าแอปนี้เนี่ยมันก็ซื้อของได้เหมือน Lazada แต่ว่าแอปนี้เนี่ยคือเขาเปิดเป็น dropship ให้ด้วยนะครับ ก็คือคนที่อย่างเราเนี่ยเราอยากที่จะเป็นอ่าเป็น shop shopper หรือว่าอยากจะเป็น dropshipper เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ คืออยากจะมาเป็นคนซื้อเฉยๆ เพื่อรับเงินคืนนะครับ หลายๆคนคงเคยเล่นแอป Cashback กันที่แบบว่าซื้อของแล้วได้เงินคืน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องโหลดแอปเสริมอะไรเข้ามาเลยนะครับ เราใช้แอป Youpik แอปเดียวเนี่ยเวลาเราซื้อของเราได้เงินคืนด้วยนะครับ อันนี้สำหรับคนที่แบบอยากจะมีอ่าแอปซื้อของออนไลน์ไว้เฉยๆแค่นี้นะครับ ก็โหลดอันนี้มาเป็นส่วนหนึ่งได้ เข้ามาเทียบราคากับแอปอื่นว่าแอปไหนมันถูกกว่ากัน แล้วแอปนี้เนี่ยข้อดีคือมันได้เงินคืนด้วย แต่คราวนี้เนี่ยวิธีที่จะทำรายได้เนี่ยหรือว่าจะสร้างรายได้แบบผมที่ผมได้ไปรายสัปดาห์เนี่ยเขาเรียกว่าการ drop ship drop shipper นั่นเองนะครับ หรือว่าการที่เราต้องเป็น Youpiker ในแอปนี้ก่อน ก็ตามโปรที่มี สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ไปซื้อ หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นเอง คราวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเป็น drop shipper แล้วนะครับ คืออะไรก็คือคนที่สามารถที่จะนำสินค้าในแอปนี้ไปขายได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุนสินค้าที่เรานำไปแชร์ขายเลยนะครับ แล้วการขายตรงนี้คือมันไม่ได้ยากอะไรเลย คือเราแค่กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดแค่แชร์นะครับ แชร์ลงเฟซลง ไลน์ ลง Facebook Group Marketplace หรือว่าเป็นเพจของเราก็ยังได้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีทุนน้อยหรือเรียกว่าไม่มีทุนเลยนะครับ ก็สามารถทำ drop ship ในแอป Youpik ได้เลยนะครับ เวลามีคนซื้อปุ๊บเราก็จะได้เงินนะครับ อย่างของผมชิ้นนี้ใช่ไหมครับ เงินที่จะได้รับคือ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท อันนี้คือไม่ต้องลงทุนสินค้าเลย และเราไม่ต้องส่งเองด้วยนะครับ ทางแอปเขาขนส่งให้เรา คือลูกค้ากดผ่านลิงก์เราไปสั่งซื้อด้วยตัวเองได้เลย สั่งถึงบ้านปุ๊บ ทางแอปคำนวณเงินเราให้เรานะครับ ว่าเราได้กี่บาทนะครับ คอมมิชชั่น หรือว่าเงินที่เราจะได้รับเนี่ย มันจะขึ้นบอกตามสินค้าเนี่ยนะครับ อย่างเช่น ชิ้นนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีคนซื้อไปเราจะได้ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วแต่แต่ละชิ้นเนี่ยคือมันจะขึ้นไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ราคา แล้วแต่โปรโมชั่นอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นเป็นเซตอะไรเนี่ยครับ ราคาประมาณ สี่พัน เนี่ย คอมมิชชั่นเราครึ่งหนึ่งเลยนะครับ สองพัน กว่าบาทเลย อันนี้ขายแค่เซตเนี่ยนะครับ วันหนึ่งนี่คือพอเลยนะครับ หรือเวลาเราจะซื้อเองเนี่ยนะครับ เราก็ได้เงินคืนตรงนี้ สองพัน เหมือนกัน อ่า เงินคืนในการซื้อหรือเงินคืนที่เราทำ drop ship ได้เนี่ยรวมกันหมดนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า จะมี สองส่วนนะครับ สินค้า Youpiker อันนี้คอมมิชชั่นมันสูงแน่นอน แต่สินค้าทั่วไปก็มีครับ จะเป็นจากหลากหลายร้านค้าอื่น ที่เข้ามาร่วมขายใน Youpik ก็มีนะครับ แต่คอมมิชชั่นก็จะน้อยลงไปนะครับ อ่า อาจจะเป็นสินค้าตลาดนิดนึงนะครับ ส่วนสินค้า Youpiker เนี่ย หรือว่าสินค้า Youpik Choice เนี่ย อันเดียวกันนะครับ ถามว่าทำไมเขาให้กำไรเยอะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาไปดีลกับทางโรงงานโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งบางชิ้นอาจจะมีจัดส่งจากต่างประเทศบ้างนะครับ คอมมิชชั่นเลยได้เยอะ เขาต้องเขาต้องไปดีลราคาให้ได้ราคาถูกๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาต้องมาแบ่งให้กับเราด้วยนะครับ ตรงนี้หายกังวลได้เลย ผมถอนมา สี่สิบ กว่าครั้งแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าไม่มีความเสี่ยงด้วยซ้ำเพราะว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยเราไม่ได้สต็อกเลยนะครับ ส่วนในการลงทุนก็มีแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ เรียกว่าเป็นการเปิดบิลกับร้านดีกว่านะครับ อีกอย่างเราก็ได้ของที่เราเลือกไปใช้งานเองด้วยหนึ่งชิ้น ยังไงก็คิดว่าซื้อของไปใช้หนึ่งชิ้นก็ได้นะครับ ส่วนแคมเปญอื่นๆนะครับ ก็ อ่าก็จะมีเรื่อยๆแหละครับ หลักๆก็จะมีเนี่ยนะครับ Happy Pocket นะครับ แล้วก็ อ่ากิจกรรม youpik Choice เนี่ยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยก็จะวนเวียนมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณเดือนละครั้งหรือบางเดือนอาจจะไม่มีนะครับ แต่ก็แล้วแต่เราว่าเราจะซื้อสินค้า youpik Choice ที่เป็นโปร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้ ในนี้คือเข้าไปซื้อได้หมดแล้วแต่เรานะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกกิจกรรมเนี่ยนะครับ เป็นพวก Pot of Gold บ้าง พวกอ่าคอมมิชชั่นรายวันอะไรประมาณนี้บ้างเนี่ยนะครับ ยิ่งขายได้คอมมิชชั่นเยอะก็ลองมาติดตามกันดูนะครับ เขาก็มาวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับอืมแล้วก็เป็นพวกดีลพิเศษ มีโค้ดส่วนลดคือ คือเหมือน Lazada เลยครับ แต่แค่มีฟังก์ชันทำเงินให้กับเราแค่นั้นเองนะครับ อ่าก็เรียกว่าใครที่ชอบแนวนี้เนี่ย แล้วก็อยากจะมีแอปช้อปปิ้งไปเพิ่มอีกหนึ่งแอปเนี่ย ผมว่าไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับ แล้วก็เราได้ด้วยซ้ำนะครับหนึ่งเราได้ cashback คืนกรณีเราซื้อเอง สองเราอยากทำรายได้อยากเป็น dropshipper อยากจะลองขายออนไลน์แต่แบบทุนน้อย หรือมีทุนอยู่แล้วแต่ไม่อยากลองเสี่ยง เพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยก็ลอง youpik ได้นะครับ คือตรงนี้เนี่ยไม่ได้การันตีรายได้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ของผมเนี่ยก็คือทำรายได้เนี่ยเกือบจะเจ็ดหลักแล้วนะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยการันตีว่าจ่ายจริง แต่ผมไม่ได้การันตีว่าแต่ละคนจะทำได้เท่าไหร่ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคน ขึ้นอยู่กับความขยัน ขึ้นอยู่กับช่วงเวลา ขึ้นอยู่กับโอกาสแต่ละคนนะครับ แต่แต่ว่าของผมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีหลายๆคนนะครับที่สามารถทำมากกว่านี้ได้อีกเยอะเลย เท่าที่ผมเห็นมานะครับ ยกตัวอย่างวันนี้คอมมิชชั่นขั้นต้นผมทำได้ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท ส่วนตัวของผมเนี่ยผมตั้งเป้าไว้ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะต้องทำคอมมิชชั่นให้ได้ หนึ่งพัน คอมมิชชั่นก็คือเงินที่เราได้รับนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่าคอมมิชชั่นนะครับ สามารถเราย้อนดูเมื่อวานได้นะครับ รายละเอียดตรงนี้เราดูเป็นแบบ real time หรือจะดูเป็นเมื่อวานก็ได้ เมื่อวานคอมมิชชั่นผมทำไป สองพันหกสิบ หกร้อยยี่สิบเอ็ด บาท อันนี้ก็เกินเป้าหมายของผมแล้ว เพราะว่าวันหนึ่งผมจะตั้งวันหนึ่งเนี่ยผมตั้งแค่ประมาณ หนึ่งพัน บาท ผมก็พอใจแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือแล้วแต่เราเลยนะครับ เราก็ลองไปตั้งดูว่าเราอยากได้เท่าไหร่ แล้วก็ทำให้มันถึงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ ทั้งนี้เนี่ยรายได้ทุกอย่างเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ลงมือทำนะครับ ใครชอบแนวนี้แล้วก็อยากลองเริ่มทำดูเนี่ยนะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ ไม่มีช้าไม่มีเร็วจนเกินไปนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆพร้อมตอนไหนนะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ผมมีกลุ่มสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาจนจบวิดีโอนี้เลยนะครับ ดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ ใส่รหัส Mentor ที่ขึ้นด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีผม อินดี้ ชาแนล ขึ้นไปคอยแนะนำเพื่อนๆให้ในแอปนะครับ แล้วก็ผมมีกลุ่ม วี ไอ พี Youpiker ให้เพื่อนๆเข้าด้วยนะครับ ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเราเจอกันในกลุ่ม วี ไอ พี Youpiker นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ